คำทำนายดวงนักษัตรสำหรับผู้ที่เกิดปีกุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 สวัสดีครับ พบกับคำทำนายดวงนักษัตรในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนที่เกิดปีกุน เดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงชะตาส่วนใหญ่ ยังต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มีการเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ทั้งจากตัวเองและสิ่งรอบข้าง ที่อะไรหลายอย่างยังไม่นิ่ง ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าที่ควร อีกทั้งยังต้องออกเดินทางเคลื่อนที่อยู่บ่อยๆ เรียกว่าหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ เดี๋ยวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ก็ต้องเดินหน้าต่อไป เดินไปข้างหน้าถึงจะดีครับ ถึงจะมีสิ่งดีๆเข้ามา เดือนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าจะเป็นเดือนที่คุณจะมีโชคมีลาภ มีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะขึ้น เพราะนอกจากต้องเดินทางบ่อยแล้ว การเดินทางก็ยังนำมาซึ่งโชคลาภสิ่งดีๆ เคล็ดลับก็คือให้คุณเดินทางบ่อยๆครับ ใครชวนไปไหนก็ไป หรือว่ามีธุระต่างๆ ก็เลยไปทำครับ คุณจะมีโอกาสประสบพบเจอกับความโชคดี ซึ่งโชคลาภที่จะเข้ามาในระยะนี้ ก็จะเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง มีเกณฑ์จะเข้ามามากขึ้นครับ จะสังเกตว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา การเงินของคุณก็เริ่มจะดีขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแล้ว ถึงจะไม่มาก แต่ก็มีเงินมีทองเข้ามาให้ใช้จ่ายได้คล่องมือขึ้น เงินยังเข้ามาจากหลายช่องทาง รวมไปถึงทางด้านเสี่ยงโชค ถูกหวยถูกรางวัลด้วย ระยะนี้ก็มีโอกาสสูงทีเดียวครับ ที่จะได้โชคได้ลาภกับเขาเหมือนกัน และเดือนนี้เงินทองก็จะมีเข้ามาดีต่อเนื่อง และเข้ามาเยอะกว่าเดิม และเคล็ดลับก็คือ ก็อย่างที่บอกครับ คุณต้องเคลื่อนที่บ่อยๆ เดินทางจะมีโชค ติดต่อผู้คนจะได้รับผล ได้สิ่งดีๆ หรือจะเป็นไปได้ว่าข่าวดีที่คุณคิดหวังไว้ ก็จะได้เช่นกัน ซึ่งเดือนนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับว่าจะไม่ได้ไปไหน เพราะว่ามีดวงเดินทางอยู่แล้ว คุณจะได้เคลื่อนที่กันตั้งแต่ต้นเดือนทีเดียว ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ไม่เรื่องส่วนตัวก็เรื่องงาน ธุรกิจการค้า และโชคลาภอีกอย่างที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็คือ โชคในเรื่องงาน คือถ้าคุณลงทุนลงแรงทำสิ่งใดก็ตาม คุณจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จ ดังที่ตั้งใจ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามครับ ล้วนส่งผลไปในทางดี มีโชค มีคนช่วยเหลือ มีคนอุปถัมภ์ทำอะไรก็มีคนสนับสนุนส่งเสริม เพราะว่าระยะนี้คุณมีดวงอุปถัมภ์ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่ คนแก่กว่า ผู้อาวุโส หัวหน้าเจ้านาย หรือแม้แต่ญาติพี่น้องก็ตาม ก็จะส่งเสริมสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นเรื่องการอุปถัมภ์กัน ก็ไม่เพียงแค่เรื่องงานเพียงอย่างเดียวครับ แต่ยังลงไปถึงเรื่องเงินเรื่องทองด้วย ที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี บางคนอาจจะได้โอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ได้ทำงานพิเศษบางอย่าง ซึ่งก็อาจจะเป็นการว่าจ้าง หรือมีเงินสนับสนุนให้อีกก้อน เพื่อนำไปต่อยอดนำไปทำทุน โดยใช้ความรู้ความสามารถที่มีมาสร้างรายได้ สร้างกิจการงาน ให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้น หรือว่าหากคุณมีไอเดียอะไรดีๆ ก็ลองนำไปเสนอทางผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าหัวหน้าเจ้านาย หรือใครก็ตามที่อาวุโสกว่า คนเหล่านี้จะพึ่งพาอาศัยกันได้ดีในช่วงระยะนี้ครับ ก็ไม่แน่ว่าคุณอาจจะโชคดีเกินความคาดหมายก็เป็นได้ เพราะว่ามีดวงโชคลาภคอยส่งเสริม การกระทำสิ่งต่างๆ จึงมีโอกาสประสบผลสำเร็จ สะดวกราบรื่น ไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตในระยะนี้ครับ ในภาพรวมดวงการงาน การเงิน เดือนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ไม่มีอะไรต้องห่วงกังวลเลยครับ ทั้งสองเรื่องนี้ เป็นดวงที่เด่นด้วยกันทั้งคู่ แต่ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดจากการกระทำของคุณเป็นหลักครับ คุณต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่างก่อน โชคลาภหรือว่าสิ่งดีๆ จึงจะเกิดขึ้นตามมา เพราะถ้าคุณอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย แล้วรอให้ดวงดี แบบนี้โชคลาภจะไม่เกิดขึ้นครับ อย่างน้อยคุณต้องทำก่อน จะมากจะน้อยก็ทำเท่าที่ทำได้ แล้วผลจะตามมาเอง ก็ต้องบอกย้ำกันอีกครั้งครับ ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงโชคลาภดีเด่นมาก คุณก็ควรจะต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง มันจะบังเกิดเป็นความโชคดีขึ้น การงาน การลงมือทำสิ่งต่างๆ เดือนนี้จะเกิดเป็นผลสำเร็จ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นครับ หรือพูดง่ายๆว่า ทำแล้วก็เห็นผลทันที ดูมีอนาคต มีความหวัง อีกอย่างก็ยังไม่ต้องทำคนเดียวด้วย เพราะจะมีคนรอบข้าง ครอบครัว หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ที่จะมาช่วยเหลือ มาสนับสนุนคุณ มาอุปถัมภ์เกื้อกูลกันในด้านต่างๆ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ ใครอยากได้งาน ก็ให้เข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ ใครเดือดร้อนเรื่องเงิน ต้องการเงินทุน ก็ลองเข้าไปปรึกษาผู้ใหญ่ดู เพราะระยะนี้โอกาสที่คุณจะสมหวังมีสูงทีเดียวครับ เรื่องที่อยากฝากเตือนระยะนี้ก็คือเรื่องของเพศตรงข้าม คู่ครอง คนรัก อาจจะมีปัญหาทะเลาะถกเถียงกันบ่อย ความคิดความเห็นไม่ค่อยตรงกัน หรือเถียงกันด้วยเรื่องของคนอื่นอะไรแบบนี้ครับ ไม่เป็นผลดีแน่นอน ทางออกหรือวิธีแก้ที่ดีก็คือ ระยะนี้ก็ควรพูดคุยกันเฉพาะเท่าที่จำเป็น อย่าพูดเยอะเดี๋ยวมีปัญหา หรือใครจะห่างกันหน่อยก็ดีเหมือนกันครับ เพื่อลดความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้น ห่างกันนิดคุยกันน้อยหน่อย ก็จะเป็นผลดีในระยะนี้ครับ ส่วนเรื่องสุขภาพ เดือนนี้ในภาพรวมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่มีอะไรต้องกังวลครับ แต่ก็ต้องไม่ประมาทอยู่เสมอ และใครที่ต้องเคลื่อนที่เดินทางบ่อยๆ ก็ยังต้องระวังเรื่องของการขับรถขับลา ใช้รถใช้ถนน การเดินทางต่างๆ หรือว่าเดินเหินขึ้นลง เดินชนโน่นชนนี่ เจ็บเนื้อเจ็บตัว เคล็ดขัดยอก ระยะนี้ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ทิ้งท้ายมีเคล็ดลับเสริมดวงดีๆมาฝากกันครับ ระยะนี้ดวงมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อย และการเดินทางก็จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นด้วย ถ้าหากคุณได้ผ่านวัดวาอาราม ก็ลองแวะไปกราบไหว้ขอพร พระประธานองค์ใหญ่ๆในโบสถ์ ขอโชคขอลาภขอสิ่งดีๆ คุณอาจจะทำบุญร่วมด้วยก็ได้ครับ ก็จะช่วยส่งเสริมดวงให้มีโชคมีลาภดียิ่งขึ้น และการเดินทางก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่พบเจอกับอันตรายใดๆ ก็ขอแนะนำครับสำหรับใครที่อยากจะเสริมดวงชะตาในเดือนนี้ครับ ท้ายนี้ก็ขอฝากทุกท่านให้ดูดวงอย่างมีสติ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคำทำนายดวงรายเดือนในเดือนถัดไป สวัสดีครับ